นะครับ ต่อมา
ลาบเป็ดนะครับเรียกลาบเป็ดนะครับ
ใส่ข้าวคั่วครับ
ใส่ข้าวคั่วเป็ดหลายใส่อีกหน่อยหนึงครับข้าวคั่ว
พริกผง
พริกผง
พริกป่น
ตำพ่อ
ชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ
สามส่วนนะครับ
เอ้ยหิมะตกบ่นี่
ครับเข้าไป
บีบมะนาวครับ
ตามด้วยมะนาวนะครับ เมนูทรมานใจสาวครับ เมนูลาบเป็ดวันนี้นะครับ
ทำไมถึงทรมานใจสาวครับ
อยากกินน้ำเด้
อยากกินครับ
ย่ามเกี่ยวเขาเนาะใครอยากกินลาบเป็ดนะครับเนาะ
อันนี้ปรุงยังไง
กินแล้วก็ปรุง
อ๋อชามแรกชามสองไม่เหมือนกัน
ชามแรกอร่อยครับ อืมมะนาวประมาณสองหน่วยนะครับ คนครับ
คนลากก็ต้องคนแบบ เอ
คนลาบนะครับ
อ
คนแห้งเมื่อไรเลยครับพี่น้อง
เป็นไงครับ
ฮะ
เป็นอะไรครับ
เละคอยคนเพราะว่าเบาปันหั่นหั่นอย่างสวย
ดูเหมือนน้ำเยอะเลยนะ
อืม
แซ่บยัง
ยับมา
แซ่บแล้วก็ใส่ผัก
บ่ค่อยเผ็ดปานใด
กัดพริกหน่วยเนี่ย
รับพริกหน่วยใช่เอาเนาะ
โอ้ยคนนู้นหิวแล้วครับ
อ่ะ ใส่ผักนะครับ
ผักรวม ผักรวม
ผักรวมนะครับ
ผักหอมรวม ใส่ให้เบิดนะครับ ซอยเท่าไหร่ก็ใส่ให้เบิด
คนให้เข้ากันนะครับแซ่บแห้งพี่น้อง
ยังโอเค
อันไหนเบาไป
โอเคยังครับ หนานิ่งๆ
จะไปเอสเลยได้ปะ
แค่แล้วปะ โอเค
แล้วเก็บแล้วนะ
จบ